สวัสดีครับเพื่อนครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ aconztv ก็วันนี้ถึงคิวกับตัวสีใหม่ จอยคอนโทรลเลอร์ dualsense Volcanic Red นะครับเพื่อนๆดูนะครับสองสีนี้ แตกต่างกันไหมครับ Red เก่านะครับสีแดงเก่ากับสีแดงใหม่ถ้าดูตัวกล่องเนี่ยเฉดสีแทบจะ ไม่ได้มีความแตกต่างแบบอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ถ้ามาดูใกล้ๆนะครับในระดับสายตาของผมแบบเนี้ย จะเห็นเลยว่าตัว Volcanic Red ตัวสีแดงใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นของตัวสีเนี่ย เพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมาโดยเฉพาะในเรื่องของความมันวาวนะครับความมันวาวนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเลยว่ามันจะสวยบาดตาบาดใจขนาดไหน ว้าวเป็นไปตามที่เพื่อนๆบอกก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าเจ้าตัวสีแดง Volcanic Red ตัวนี้นะครับก็มีความสวยงามไม่แพ้เจ้าตัวสี Cobalt Blue นะครับที่ผมได้ทำการแกะ Unbox Review ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าโอ้โหสีแดงแบบสดเข้มนะครับได้ใจเลยนะครับแล้วก็ตัวผิวที่มันมีความมันวาวใส่เข้ามาเนี่ยเหมือนกับเป็นผิว เมทัลลิกนะครับก็ ช่วยเพิ่มความโดดเด่นของสีแดงเนี่ยให้มันดูมี ความเป็นมิติในเรื่องของตัวการสะท้อนของตัวแสงแสงไฟนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับถ้ามันสะท้อนโดนแสงเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันค่อนข้างที่จะมีความวิบวับวิบวับเนี่ยมากกว่าตัวสี Cobalt Blue หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองเทียบให้เพื่อนๆดู อ่าอันนี้โคบอลต์นะครับอันนี้ Cobalt Blue นะครับอ่า โอเคครับอันนี้ก็เอามาวางเทียบให้เพื่อนๆดูทั้งสองเฉดสีเลยนะครับทั้งสองเฉดสีเลยว่ามันมีความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับในความรู้สึกของอ่าผมนะครับที่เห็นกับตาตรงนี้นะครับและผมก็ปรับเฉดสีของตัวกล้องเนี่ยให้ใกล้เคียงกับสภาพของตัวสีสันที่อยู่ตรงนี้จริงๆเลยนะครับเอาให้มันใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแล้วก็ตัวสีเนี่ยถ้าถามความรู้สึกของผมนะเพื่อนๆบางคนอาจจะชอบแดงใช่ไหมครับแต่ของผมเนี่ยก็กลางๆทั้งสองสีนะแต่ว่าก็มองแล้วมันก็สวยทั้งสองสีสีสันแหละนะครับเพื่อนๆเพราะถ้าหากลองเอามาเปรียบเทียบ นะครับกับตัวสีเดิมนะครับสีเก่านะครับเห็นไหมเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะดูจมไปหน่อยนะครับถ้าเป็นสีแบบผิวด้านๆนะครับของตัวตัวเดิมนะครับจะเห็นเลยว่าสีมันจะค่อนข้างดูมืดแล้วก็ดูจมไปหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้มีในเรื่องของตัว ผิวคล้ายๆเป็นเมทัลลิกนะครับที่มันมีความมันวาวเข้ามานะครับเพราะว่าถ้าพอมีความมันวาวเข้ามาแบบนี้เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่ามันมีประกายมุกหน่อยๆนะครับเป็นเกล็ดมุกนิดๆนะครับถ้าเราซูมใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นกับตัวแสงไฟได้ดีเลยนะครับได้ได้ดีเลยยิ่งถ้าใครที่ปรับห้องสวยๆนะครับมีในเรื่องของตู้ชงตู้โชว์เข้ามาด้วยนะครับการวางตัวจอยคอนโทรลเลอร์พวกสีสัน สามสีนะครับที่กำลังจะออกมาอีกหนึ่งสีก็คือ Sterling นะครับ Sterling Silver นะครับที่จะออกวางจำหน่ายประมาณปลายเดือนมกราคมเนี่ยถ้าวางครบเซตเนี่ยผมว่าโอ้โหเป็นเซตที่ดูสวยงามอย่างแน่นอนนะครับแน่นอนสำหรับสายนักสะสมนะผมมองนะครับที่เน้นความสวยงามแต่ในในแง่เรื่องของการใช้งานเนี่ยอ่าก็อย่างที่ผมบอกในตัวคลิปก่อนแล้วนะครับที่ unbox เจ้าตัว Cobalt Blue ไปนะครับว่าปุ่มกองปุ่มกดต่างๆนะครับผิวสัมผัสนะครับแทบจะให้ความรู้สึกเหมือนกับตัว ผิวปกตินะครับเหมือนกับตัว Joy Controller DualSense รุ่นเดิมเลยนะครับรุ่นรุ่นเดิมเลยนะครับไม่ได้มีความแตกต่างมากนะครับเพราะเพื่อนๆบางคนเนี่ยมองว่าโอ้โหผิวมันๆแบบเนี้ยมันจะมีในเรื่องของตัวความลื่นมากเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับแต่พอลองสัมผัสจริงๆเนี่ยแทบจะไม่มีความแตกต่างกับตัวสีสีสันตัวเดิมมากเลยนะครับมากเลยนะครับแต่ที่มันจะเห็นเด่นชัดหน่อยก็คือในเรื่องของตัว body นะครับด้านเนี่ย ที่ผมไปบอกเพื่อนๆก่อนหน้านี้แล้วทางด้านข้างเอาด้านด้านตัวส่วนด้านหลังนะครับเนี่ยจะเห็นเลยว่าผิวด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยอย่างเช่นของตัวสี Volcanic Red สีแดงเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันค่อนข้างที่จะมีความเด่นแตกต่างเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจนนะครับก็เหมือนกับตัวสี Cobalt Blue เหมือนกันนะครับถ้าลองสังเกตดูนะครับจะเห็นเลยว่ามันเป็น สีที่ไม่ได้เป็นสีเดียวเหมือนกับตัวจอยรุ่นรุ่นสีสีสันเดิมนะครับถ้าเป็นสีสันเดิมเนี่ยสีมันจะ match กันทั้งหน้าหลังเลยแต่เนี่ยสีมันออกจะออกแบบ two-tone นะครับเป็น two-tone นะครับอ่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ของทาง Sony ที่จงใจจะให้มันออกมาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ และนี่แหละครับก็เป็นตัว Joy Controller สอง สีสันใหม่ล่าสุดนะครับกับเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า นะครับที่เพิ่งออกวางจำหน่ายเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เลยนะครับซึ่งเพื่อนๆก็ยังคงสามารถที่จะหาซื้อได้ในราคาโปรโมชั่นนะครับที่ทาง Sony ประเทศไทยเนี่ยได้จัดแคมเปญไว้อยู่นะครับตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ จนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ก็ยังเหลือเวลาอีก สี่ห้า วันนะครับ ก็ยังพอที่จะหาซื้อตัว จอยคอนโทรลเลอร์ สองสีสันนี้ได้อยู่นะครับ ในราคาสุดพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมไปแถว Power Buy นะครับ ก็ยังคงเจอตัว Volcanic Red เนี่ยอยู่นะครับ อยู่นะครับ ก็ถือว่ายังเป็น สอง สีสันที่ไม่ได้หาซื้อยากมากสักเท่าไหร่นะครับ มากสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังมีอีกสีสันหนึ่งที่จะวางจำหน่ายเดือนมกราคมนะครับ ก็จะเป็นตัว Sterling Silver นะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวถ้าถึงวันวางจำหน่ายเนี่ย เดี๋ยวก็อาจจะได้ มา ทำการ unbox แกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังมีข้อมูลที่สงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมของเครื่องเล่นเกม PlayStation ห้า อยู่นะครับ ก็สามารถเข้ามาคอมมงคอมเมนต์สอบถามกันได้ในตัวคลิปนี้ หรือจะเป็นคลิปอื่นๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวทางผมเองก็จะเข้ามาตอบ คำถามเพื่อนๆนะครับ หรืออถ้าผมไม่สะดวกเนี่ยบางครั้งนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับในสังคมของช่อง aconztv เนี่ยก็เข้ามาตอบข้อมูลให้เพื่อนๆได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ช่วย ให้ข้อมูลนะครับ กับเหล่าเกมเมอร์ที่ยัง ไม่ทราบข้อมูลในบางจุดนะครับ เกี่ยวกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับ ก็ขอบคุณมาไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวขาตั้ง stand จอยคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆถามอีกว่าเอ๊หาซื้อที่ไหนนะครับไอเนี้ยผมเคยสอนเพื่อนๆแล้ว ดี ไอ วาย นะครับทำเองกับตัว stand ขาตั้งเนี่ยใช้ไม้สนพาเลตเนี่ยมือสองเนี่ยนะครับมาขัดๆหน่อยนะครับอ่าแล้วก็ทำการเจาะด้วยสว่านนะครับ เพียงแค่วัดขนาด อ่าความยาวกว้างเนี่ยให้มันเป๊ะนะครับ ผมเคยทำสอนไว้แล้วเมื่อนานมาแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับ กับตัวขาตั้งจอยคอนโทรลเลอร์ dualsense นะครับ dualsense นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ